สดผ่อนอ๋อมือสองมือสองก็ยังเยี่ยมเนาะ
สบายดีเบิดทุกค
อืมสดก็ได้ผ่อนก็ได้
นตอนนี้เดินทางมาหอดเมือง
เบิ่งแตหูดูตา
เมื่อนี้พากันมา
เบิ้งก่อนนี่นะอุ้ย
สบายดี
ห้านถ่ายรูป พากัน
ตีนมา
เดินเรื่องนะได้บาทนี่
เริ่ม
มีสาวจ่อยสาวจ่อยก็สิได้พาสปอร์ตแหละโอ้ย เป็นบุญอะไร
ตื่นเต้น นี่คือหนาเป็นตะ แพง เนี่ยนะ
อีขนมบานกันนี้
มีผู้ใหญ่ใจดีเฮ็ดให้นางว่าซะ
เข้ามาเอานี่นะ ไปไป
ดีใจนำนาง
น้องบอสแน่ น้องบอสนี่ดังดังดังเปื้อนๆเนี่ยนี่หลบออกได้บ่เอ่ย
ทายา
ดังละเปื้อน
ทายา
มันจะเป็นอีหยังมันจะไปเกี่ยวกับอีหยังเจ้าไปถ่ายติดพาสปอร์ตพุ่นเจ้าจังไปลบไปอีหยังเจ้าจังลึกออกกันถ่ายรูปตัวนี้มันบ่ได้ไปเข้าหน้าพาสปอร์ต
เออ เออเออ
เวลาที่ติดปื้มพาสปอร์ตนั้นแปะโป้นำเขาแล้วเขาถ่ายเองก็
เออเออ
มาไปเข้ามาถ่าย
มาแม่บอสมาแม่มาแม่
บอสบอสมามา
ถ่ายอยู่ใช่ไปผสม
ในไซเคปนะ
นั่น
มาพี่
บอไปถ่ายก่อนเคยเถ่าน่ะ
มาตั้งแต่บ่ายยันค่ำ ตะเวนไก่ตกเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อซื้อสิ่งซื้อของแล้วเพื่อ มองหันมองนี้แวมองหันมองนี้เอาแวมาค่ำ
จ่ายบิล
บ่ทันจ่ายเงินได้บ่ทันจ่ายเงินน้ำโคกเฮาโคกขวดใหญ่เฮาเบิดเด้อเฮ้ยเอาบ่
อ้าวมันเมื่อเจ้าก็สิถามหาอย่าตั้งกองมุดผ่าน
อ่ะ
คนจ่ายตังค์ก็
เฮ้ย คือว่ามานั่งลักน้ำแข็งสิมาจังคักมาจังบ่เจ็บก้น
เอาละขนมปิว แน่นอนเลย
โอ้ยมีมีเงินไหมเนี่ย
เจ้ายังว่าเจ้าใจเอาใจเอาบอกว่ามีเงินโอ้ย จ่ายบ่หยุดบ่ยั้ง เอาถ้าแม่นำโคกน่ะ
จ่ายกระจายกระนุ่มครบแคบมันจะขึ้นไรแหละสวัสดีจ้าโอ้ยเคยเท่านี่
โคกน้อยโคกไง
เอาไหมเอาโคกใหญ่ เอาโลหนึ่งไปหูหูไปแรงงานชาวเจนผู้ บวกเข้า
บอย ห้านห้านนี้ยังก็ห้านกระปูข่อยคือมาปิดแล้วมัน
อ่ะนี่นะสิท่านปิด กับไปซื้อแล้วก็ให้เขาเจ้าย่อมาให้ก็ได้
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาร่วมงาน วันคริสต์มาสเนาะของศาสนาเพิ่นเนาะ อ่าสบายดีลุง โอ้ยสบายดีลุงกะเซยบ่เดี๋ยวนี้ อ่า เอาหามได้ยังวะ อ่า ได้ของเล่นอีกแล้วลูกชายคนหล่อ โอ้เพิ่นขายลูกชิ้นนะเนี่ย
อะไรเจ้า
สาวจอยได้สาวจอยมายังนอนนี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้โหสาวจอยมาเที่ยว บุญ บุญเอ่อเพิ่นจัดงานวันคริสต์มาสเนาะ
ใจจ้า
ใครมีลูกบ่เนี่ย
จ่ายเงินเลยเด้อ
ฮะ
ไปแล้วหนึ่งหมื่นแล้ว ลูกไส้น่ะน่ะ
ขายแล้วไดนี่
นั่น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 
ฮะ
หน่วยเจ็บ เอาอีกแล้ว
เอาสามหน่วยซะ
เอาหันเอาบ่
สามหน่วยสาว
สามเลยก็ได้
กับแม่นแต่ว่า
ร้อยเท่าได้นี่ สองพันเอา
อ่า thank you ได้ไข่เลยพี่น้อง
น้องบอส
ห้องสดพี่น้องห้องสด ฟังเสียงนี่คือบุญมา บุญมาพาเพลิน
จะบ่ลงลืมในพระคำพระองค์ โลกจะพอซื่อตรงอยู่กับพระองค์ตลอดเวลา เอาหลักคิวก่อน รับประทานอาหารก่อน
ลองสดๆพี่น้องลองสดๆ
พระองค์บอกแล้วมีหนึ่งแนว ให้ลูกเสือ ใช้ลูกคิด เอื้อเพื่อ ลูกได้เสือด้วยความเต็มใจ
กำลังรับประทานอาหาร
พวกเขาบอก
โอ้ยพาเบิ่งพาส้มทำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ว่าพระเยซูนั้นคือผู้ยิ่งใหญ่ พระคำสอนพระองค์กล่าวไว้ พระองค์ใหญ่คือ พระเยซู มาถึง
ไอ้ยางลูก
วันนี้ เฮาได้พบ
ทำว่าเท่าไหร่
ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้
บอสว่าเท่าไหร่
ทรงช่วยให้พ้นได้ ให้เฮาพ้น
เบิ่งเขาห้องเพลงบ่
บาปกรรม จะบ่ลงลืมในพระคำพระองค์ ลูกจะขอ ซื่อตรงอยู่กับพระองค์ตลอดเวลา เอาเริ่มเพลงหนึ่งเลย เอาหลานน้อยขึ้นมาในเมษา เอาลูกสาวขึ้นมานำ
คิดมาแห่งความฮักบ่ โอ้มีแดนเซอร์พร้อม เออ เดินทางกลับแล้วพี่น้อง เสียงเล็กน้อยห้องเพลง ไป go home go home ไปเมื่อ เดินทางกลับพี่น้องเอ้ย เดินบรรยากาศรอบนอกเพิ่นก็ขายของขายสิ่งขายของเนาะ เดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้
เดินทางมาแต่ตลาดเนาะพี่น้องมาฮอดหมู่บ้านเคยเฒ่า ยังลูกเอายัง อือของเอาของเจ้าอยู่ไสมันตกลงหาตี้หาเอาหาเดน่ะ มาฮอดหมู่บ้านเคยเฒ่าบัดมีงานขอบคุณพระเจ้าบ่ ฉลองคริสต์มาสว่าซะ ก็เลยจอดเบิ่งจอดชมพี่น้อง ศาสนาเพิ่นก็เป็นวันอาทิตย์เพิ่นก็สิรวมเนาะพี่น้อง ฉลองคริสต์มาส มีคนมาขายเครื่องขายของหลายอยู่
จากมืออะไรได้นี่ มันมืดมันค่ำ
บอสได้ยังมากินบอส ฮะ
ใจจ่อเสา
ฮะ
ใจเสา
ยังเสา ใส่ได้ยังอ่ะนะ ได้ยัง อือมึงดูทางดังทางปาก กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย มาเพราะว่า พักเคยเถาหมุนเบิดไก่เขาไปสะ น้องบูมอยู่เฮือนบัดบ่เห็นไก่เขาเห็ดพัก หมุนเบิดเคยเถาเราหดคู่มือแย่งคู่มือผู้ เฮาบ่ได้คั่นสมคั่นเสมสับหมุนไอ้ปุ้ย
นี่แหละผักกาดค่ะ นี่ผักกาดค่ะ
ตัวนี้ผักกาดลวกผักกาดซ้อม
เออเอาไปลวกกินกับเขียด
ใครยืดยังบ่เห็ดผักกาดขัน เราบ่ขันบ่เนาะ
เอาไปลวกเอาไปลวกเอาไปลวกกิน
โอ้ก็หมุน ถอนเอาฮะผู้เห็นแต่เหงามัน นี่นี่ บ่ คือสิแม่นมันขวดบ่เฮิงๆนี่แหละนี่
มันสะหรือมันกินวะ
มันสะเลยลูกมัน
มันสะมันกิน
นี่นี่ดอนตัวนี้ฮะบักใหญ่
กีฬาอยู่ในต้นยมนี่ ถังขยะนี่ครับผมเห็นไก่
อีลาก็บ่ได้เห็นไก่เนาะเล่นอยู่ในนี่กะ นี่ยุบมึงก็ได้นี่ดอนตัวนี้นี่ โอ้ปอ หมุนเบิดเฉพาะเราจะโอ้ย อยู่เฮือนบ่เบิ่งพักนะอีลอยเดี๋ยวซะก้มเบิ่งแต่โทรศัพท์บ่ว่าซะ เฮ้ยตาซอมบี้
ตาซอมบี้พี่
ล่มมาอีกเลยของเว้นนี่คือว่าจังฮ้อนเลย
ตาซอมบี้ วัดยันตาซอมบี้เด้
โอ้ยบ่ยันตาซอมบี้ อ่ะ ขอปิดคลิปก่อนพี่น้องแล้วก็ไลค์ก็แชร์
ยันตาซอมบี้
<laughs> พอๆกันคลิปหน้า